สวัสดีครับผม materia วันนี้เรามาอยู่กับ Lost Castle เป็น part ที่ สอง นะครับ วันนี้เนี่ยไม่ธรรมดา Hero เรานี่หลับตามาเลย หลับตาแล้วจะสู้บอสไหวไหมเนี่ย วันนี้เดี๋ยวเราจะไปจัดการบอสตัวที่ สอง กันนะครับ ก็หวังว่าจะถึง จะถึงหรือเปล่าเนี่ยหลับตาแบบนี้ ทำลายข้าวของกันนิดนึงนะครับ เผื่อจะได้แอปเปิล ขอแอป โอ้โหหมด ทำลายจนหมดไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย อันแรก อ๋อ ลืมลืมเช็คก่อน อันนี้เป็นท่ายิงไฟรั่วนะครับ โอ้ ไกลนะเนี่ย โอ้ ทำไมรู้สึกว่ามันยิงไกลกว่าปกติ น่าสนใจนะครับ อันนี้ อันนี้น่าสน ต่อไปเป็นหอกแทงปลาไหลเวอร์ชันหนึ่ง ต่อไปหอกแทงปลาไหลเวอร์ชันสอง โอ้โห แทงแบบนี้นี่หมดบ่อแน่นอน อันสุดท้ายนะครับ เอาเรื่องนะ ถือว่าใช้ได้นะ หมุนนะครับ แล้ว ulti ล่ะ กระโดดฟาด โอเค สรุปว่าวันนี้เราจะเล่นสายเวทมนต์แล้วกันนะครับ ไปกันเพลินๆยาวๆ เปิดกล่องแป๊บ item item เยอะๆ ขอเยอะๆ มีคริสตัลช่วยเพิ่ม attack สอง แจ่มมาก นี่แหละที่ต้องการ เอายามันนี่เลย ได้ยามาสองขวดนะครับ ทำลายข้าวของแป๊บ แอปเปิล มีคนเอาแอปเปิลมาวางบนโต๊ะนี่เอง มากอบบิน ยิงไกลสิครับ โอ้โห เดี๋ยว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  ตอบคริสตัลด้วย มานี่ มานี่ มาใกล้ๆ คริสตัลเพิ่มโจมตีอีกสองนะครับ แหมวันนี้นี่รางดี มีโอกาส มีโอกาสได้หวดบอสตัวที่สอง ทำลายข้าวของแป๊บ ไม่คิดจะมีอะไรเลยเหรอเนี่ย เอามาวางไว้ทำไมแกนะฮะพี่น้องถ้าพี่น้องไม่คิดจะใส่อะไรเลยครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่ต้องเอามาวางก็ได้ มีแต่ขวดเปล่าล้วนๆเลย โดนปะเนี่ย โอ้โห สบาย เจอ ulti ไปหน่อย เจอ เอ้ย อย่ากระโดด ระวัง ulti ยกเลิกไม่ได้เลยครับ อ่ะ งั้นก็ได้เลย โจมตีไกล วับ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 หลบ อ้าว ยังไง เอาไม่โดน ไม่โดน เรียบร้อย แอปเปิล สองตัวยืนซ้อนกันเหรอ เจอ ulti ไหม สองตัวก็สองตัวเถอะ ให้เป็นสิบแต่บอกเลย ulti ยิงรัวๆแบบนี้ เราขึ้นบนลงล่าง เอาลงล่างแล้วกัน โอ้โห เดี๋ยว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  คิดถูกคิดผิดเนี่ย ไม่ชอบเลยเจ้าพวกนี้ กระโดดใส่หน้าอย่างแรงเลยนะครับพวกนี้ เอาแต่ว่า work แฮะ ถ้าเป็น โอ้โห เยอะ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 ใจเย็น ถ้าเป็นอาวุธอันอื่นอาจจะลำบากนะครับ แต่ว่าพอดีเราเป็นเวทมนต์ยิงนี่หืมไกลไกลไกลสุด ไกลสุดยอด ไกลสุดยอดเลย เอาไปกิน โอ้ย โอ้โหตกใจหมดเลย แล้วทำไมต้องลงตรงหัวด้วยเนี่ย ที่ว่างเยอะแยะ โอ้โห จอดรถได้สิบคัน ลงหัวเราเฉยเลย แอปเปิลเต็มนะครับ เลือดเรายังเต็มอยู่เลยอะ เอาไงดีหอกแทงปลาไหล พุ่งแทงเหรอ ไม่เอา ข้าจะเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ ไปด้านบนกัน วัดดี เจ้ากอบบินน้อย โอ้ยระเบิด ระเบิด ระเบิด มานี่ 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 ล่อมาระเบิด ล่อมาระเบิด มาระเบิดเร็ว มาระเบิด นั่นแหละ นั่นแหละ เอาไม่โดนอีก ทำไมไม่โดนเหรอ ทำไมไม่โดน เอาอันตีไปกิน รัวไป รัวไป ยิงที่สามเลนนะครับ แหม ยิงกระจุยกระจาย เอาเรื่อง ถือว่าเอาเรื่องอยู่ เลือดก็ยังเต็มอยู่นะครับ แหม ไม่ได้ใช้แอปเปิลสักที คริสตัลสีน้ำเงิน เพิ่มป้องกันหนึ่ง ก็ดีนะ มา ทำลายให้หมดเลยดีกว่า เผื่อมีพวกไอเทมเพิ่มเลือดนะครับ โอ้โห ไม่ drop อะไรเลยสลาม แหม สลามมันต้องแพ้ไฟสิ ใช่ไหม ตามตำรานะครับ เกมส่วนใหญ่สลามจะแพ้ไฟ ว่าแต่เกมนี้ธาตุมีผลหรือเปล่าเนี่ย มีผลหรือเปล่า ติดไฟนะครับ ลดสี่ ค่อนข้างแรงเอาเรื่องนะ แต่ว่าตัวอื่นก็ติดไฟลดสี่เนาะ กอบบินก็ลดสี่เหมือนกันนะครับ แม่ถือว่าไอเทมชิ้นนี้นี่มันเอาเรื่อง เอาเรื่อง มา มากันเยอะๆ มากันเยอะๆเลย น่องไก่สองอันแบบนี้สบายตัวสบายใจนะครับ เราน่าจะได้ไปถึงบอสตัวที่สองแน่นอน ถ้าของปั๊มเลือดจะเยอะขนาดนี้แล้วเลือดไม่ลด เอาวัดดีลุง ลุงมาทำอะไรแถวนี้ลุง ฮะ โอ้โห thank you เพิ่มเลือดสิบ แม่ มันแจ่มซะเหลือเกิน ห้องแห่งความลับเหรอเนี่ย คงจะไม่ใช่ mimic นะ test ก่อน ไม่น่าจะใช่นะครับ อ่ะ เปิดแป๊บ โอ้โห แอปเปิล คือแอปเปิลเยอะมากอะ แอปเปิลที่เต็มตัวไปหมดแล้ว ของเต็ม เอา เอาอะไรออกดี เอามีดปาออกแล้วกันเนาะ ปาทิ้ง ปาทิ้ง อันนี้ทำลายได้ไหมเนี่ย น่าจะทำอะไรไม่ได้เนาะ โอ้โห ถ้าจะอึดขนาดนี้ ยอมก็ได้ แล้วทางไปต่อ อ๋อ อยู่นี่เอง ไปแล้วลุง เจอกัน มา มาเลยกระโดด กระโดดนะ เดี๋ยวเจออันติยัดหน้า อันติยัดหน้า โอ้ อึดนะเนี่ย ทำไปเล่นไป ระเบิด ระเบิด ยาวๆ ยาวๆ สบายๆนะครับ วันนี้เลือดยังไม่ลดเลย แต่ว่าน่าจะลดเร็วๆนี้ดูจากสภาพ แต่จะเยอะไปไหนเนี่ยฮะ เยอะไปไหนเนี่ย อุ้ย อุ้ย นั่นไง นั่นไง เล่นท่ายาก หมุนตัวใส่หน้า ไม่ถึงละสิ อาวุธค่อนข้างดีนะครับวันนี้ ว่าแต่กอบบินตัวนี้มันต้องยิงอัดหน้า เป็นไง เจอนักเวทผู้หลับตาไล่เวทมนต์ ธรรมดาที่ไหน กับดัก เปี้ยง แล้วใครเขามาตัดโคมไฟไว้แถวนี้เยอะแยะเนี่ยฮะ มา มาเยอะๆ ขอยิงอัดหน้าหน่อย อัดหน้าหน่อย อย่าคิด อย่าคิดจะลอบโจมตีพี่ พี่เนี่ยรักษาเลือดอย่างดี โอ๊ย พูดไม่ทำขาดคำรักษาเลือดอย่างดี ลดเลย เอาเดี๋ยวกดผิด โอ้โห เพิ่มเลือดห้าสิบ กดผิด จะกดแอปเปิลเสียใจเลย แอปเปิลเสียฟรีเลย ไม่เป็นไร เรายังมีสต็อกเหลือเยอะอยู่ น่าจะพอไหว เป็นรองเท้าเหรอ แจ่มเลย แอปเปิลอีกแล้ว แอปเปิลมันจะเยอะเกินไปแล้ว กินทิ้งกินขว้างแล้วกัน แต่เยอะสักขนาดนี้แล้วก็ โอ้ คืออะไร แต่ว่าเช็คระเบิดแป๊บหนึ่งนะครับ เราไม่อยากจะโดนระเบิด เรียบร้อย นี่คืออะไร เก็บแป๊บ อ่า เรียบร้อย มา มาลองดูกัน มันเป็นไอเทม passive ใช่ไหม เอาถึงบอสแล้วเหรอ โอ้ทำไมวันนี้ถึงรวดเร็วทันใจวัยรุ่นเหลือเกิน มากอบบินยังไง ตัวเดิมนะครับบอส <laughs> ปลุกใจ ปลุกใจใหญ่เลย เป็นไงล่ะ สัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก ก็เราโจมตีไก่นะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาหรือเปล่า หรือเปล่า โอ๊ยเกือบ เกือบยิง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  โอ้โห ยิงรัวนะครับ ไม่สามารถยกเลิกได้ เอากล้วยไปกิน ลื่นไหม ไม่ลื่นด้วย โอ้โห ตัวใหญ่เกินจะลื่นใช่ไหม โอ้โห โอ้โห ป้าเอ๋ย หลบไม่ทัน อ่ะ ระยะไกล เอ้ย อยาเออ เดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สเต็ปไปไหนหมด ฮัลโหล สเต็ป ฮัลโหล เราลงข้างล่างเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห ดุเหลือเกิน ดุเหลือเกิน เอาวิ่ง อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้แหละ ขอรัวๆ ไม่ถึงด้วย ยาวไป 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 พุ่งสิครับ พุ่งสิครับ วาร์ป โอ้โห วาร์ปหลบ ขนาดวาร์ปหลบยังไม่รอด นี่มันอะไรกันนี่ มาชึบ อ่า เรียบร้อย อย่างเงี้ยแหละ ขอรัว อัด อัด อัดเข้าไป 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 เป็นไง เลือดลดเป็นข้อ เลือดลดเป็นข้อ อยาก ฮะ เดี๋ยว ได้ข่าวว่ากระโดดหลบแล้วนะ ได้ข่าวว่ากระโดดหลบแล้วนะ อัดรัวทีนี้เรียบร้อยนะครับแม่ Your soul is mine วิญญาณของเจ้านะข้าขอเอาไปอัปเกรดซะเถอะไอ้น้องพี่ เกะกะเหลือเกินตัวใหญ่ใหญ่ เลือดเราลดไปค่อนข้างเยอะนะครับ ไหลเป็นน้ำเลย แต่ก็มียาเยอะอยู่น่าจะไม่มีปัญหาเนาะ สบายสบาย เรียบร้อยน่องไก่อื้อเลย แอปเปิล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  แอปเปิลอีกแล้ว โอ้ อะไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คแป๊บมันคืออะไร ดูสถานะก่อนนะครับ โจมตีเพิ่มเก้าลบเลือดห้า โอ้โห โจมตีเพิ่มเก้าขนาดนี้ มันช่างรุนแรงซะเหลือเกิน คืออะ เดี๋ยว สาบตัวเอง what what the ทำไมต้องสาบตัวเองด้วย โอเค ลองอันใหม่แล้วกันนะครับ ถ้าทางจะ work แต่ว่าสาบตัวเองไม่ค่อย work เท่าไหร่ มา ถึงด่านที่สองด้วยความรวดเร็วนะครับ วันนี้เราจะต้องหวดบอสตัวที่สองให้ได้ โอ้โหแมงมุมมารับเลย เสกไหมลองเสกนิดนึงแล้วกันนะครับอ๋อยังไม่พอแฮะรอ skill ยังไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวรอ skill ยังไม่มาขอโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจโอ้โหมาเยอะมาเยอะขนาดนี้ขอเสกให้ติดเถอะอย่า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 ทำอย่างนั้นเสกแป๊บอ้าวเอาทีนี้ทีนี้เมื่อกี้ใครตีพี่เมื่อกี้ใครตีพี่มานี่เดี๋ยวนี้มานี่เดี๋ยวนี้เลย คาถานี้ยังโกงเลยนะเนี่ยอย่า อ่าเรียบร้อยไม่โดนไม่โดนแต่ว่าคาถานี้รู้สึกจะไม่ติดสถานะ knockback ก็เลยทำให้ ลำบากนิดนึงนะครับถ้าเป็นดาบนี้ฟันสามที knockback นี่กระเด็นเป็นลูกขนุนเลย เสกได้ไหมพวกนี้โอ้ยังไม่เต็มหลอด reload skill นานเหลือเกิน มีอาหารเลยไหมแอปเปิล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 เอาให้หมดปามีดปามีดแล้วก็เสกอัดหน้า โอเคเราน่าจะได้ใช้อาวุธอันนี้ยาวๆนะครับนอกจากแรงยิงรัวยิงกระจายแถมยังเสกกบได้โอ้โหยังโกง ยังเถื่อนเลย อ่ายาวๆยาวๆยาวๆสิครับยาวๆออกมา ออกมาช่วยทำมาหากินแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่ง ต้องระวังพวกแมงมุมตัวเล็กนะครับเมื่อกี้โดนเข้าไปนี่กลายเป็นรังไหมเลย เอาแอปเปิลมาอีกแล้วเพิ่มเลือด แอปโอ้โหแอปเปิลแอปเปิลเยอะขนาดนี้สบายนะครับ อ่า มีอะไร ยี่สิบเหรออ่ะลองดูแล้วกันนะครับยี่สิบจัดไป โอ้อะไรนั่น มือปีศาจ เอาใส่แล้วนึกว่าอาวุธไม่ได้อ่านด้วยนะ กดหยิบเฉยเลยยังไม่ได้อ่านเลยนะครับมันคืออะไรวะ โอเคแต่น่าจะ work น่าจะ work ดูจากชื่อน่าจะเถื่อนอยู่น่าจะเถื่อนน่าจะได้เรื่องโอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอขอเวลาแป๊บหนึ่งได้เลยเสก Hex Hex ไหมโอ้ยโอ้ยตัวนี้ไม่ติดโอ้โหแสดงว่าอยู่ใต้ดินไม่ได้รับผลการ Hex นะครับแบบนี้แบบนี้มันหมายความว่ายังไงเราโอ๊ย <laughs> มันหลบยังไงเนี่ยเพิ่งเคยเจอ อะชึบอะชึบนี่ฟาดฟาด นะได้อยู่ได้อยู่เอาน่องไก่มานี่ ฟาดฟาด แล้วหายไปไหนแล้วล่ะ เอาหายไปเลย เอาหายเฉย ไม่แน่ใจว่าหายไปไหนนะครับจะมาอีกปะเนี่ยเดินเช็คแป๊บ อ๋อสงสัยหายไปแล้วนะครับหายกันยาวๆอ่ะอย่างนี้ก็อดเชือดเลยสิ แม่อดเลย กับดัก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  อย่าพึ่ง หลบแทบไม่ทันเจ้าหมูน้อยเจ้าจงโดนเฮกเอ้า เออทำกันได้ลงคอ ทำกันได้ลงคอกด item Hex เลย อันนี้เป็น item นะครับ ไม่ใช่คาถา อันนี้ที่ Hex ติดแน่นอน ไม่น่าจะมีพลาด แต่คาถาแล้วนี่ รอบหน้าต้องระวังแล้วนะครับ แหมจะมาเดินล่อนเล่น กดอัดใส่หน้านี่ไม่ได้แล้ว Hex ตัวเองอีกนี่ เสียเลือดฟรี buff ยาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ buff เข้าไป เพิ่มพลังป้องกัน สามหน่วย เหยียบ แล้วไงต่อ มีอะไรไหมข้างหน้า ตรงตรงนี้ระเบิดพิษ พิษ ไม่ได้กินกันง่ายๆ แต่โดนไปแล้วหลายดอก โดนจนเข็ดแล้วเนี่ย อันนี้ล่ะ ทำลายได้หรือเปล่าเอ่ย เช็คก่อนนะครับ ขอลองแป๊บ น่าจะไม่ได้มั้ง โอเค ไม่ได้ก็ปล่อยไป มา อีกแล้ว อัศวิน อัศวินนี่สบายๆนะครับ เพราะว่าเราสายโจมตีระยะไกล ไกลไหม ไกลไหม ไกลไหมล่ะ ไกลไหมล่ะ เรียบร้อย ไม่ได้ฟันสักดอก แอปเปิล โอ้ อะไรนั่น เพิ่มเลือดใกล้เต็มแล้ว ไม่ต้องดีกว่า เดี๋ยวค่อยเพิ่ม อ่า เป็น passive นะครับ หยิบไปก่อน แล้วไปลองดูกันว่าอะไรคืออะไร ขอบอสตัวที่สองนะวันนี้ ไม่ได้ไม่ยอมนะ มันต้องหวดบอสตัวที่สองนะครับ จะได้รู้ว่าตัวอะไร หลบแป๊บ หลบแป๊บ เดี๋ยวขอเฮก จงกลายเป็นกบ กบไก่เขียด กบไก่เขียด นี่ นี่ ฟาด ฟาด กบไก่เขียด รู้สึกว่าตอนเป็นกบจะโดน ทำไมตายเร็วจัง โดนแรงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ยี่สิบเท่าเดิมนะ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองแบบธรรมดาดู ใจเย็น อะชึบ อะชึบ เท่าไหร่ อ๋อ ก็เท่ากันนะครับ แต่ว่าดูรวดเร็ว ตายเร็วมากเลยนะ สงสัยเรามีโอกาสได้โจมตีรัวๆเนาะ ไปไปไป รังไหม กับดักอีกแล้ว นี่ก็ระเบิดพิษ เยอะเหลือเกิน สีแดงเพิ่มเลือดสิบ โอ้ยเกือบโดน เพิ่มเลือดสิบนะครับ แหมถือว่าเป็นอะไรที่ดี ตอนนี้นี่เลือดร้อยเจ็ดสิบสี่ น่าจะ น่าจะพอบุกวัดไหวอยู่มั้ง เข้ามาไม่ได้ละสิว่าแต่ ตอนนี้เราโจมตีนะครับ ติดทั้งเผาติดทั้งพิษ อลังการมาก ฟาดไปพิษไหมพิษไหมขอเช็คก่อน พิษหรือเปล่า เมื่อกี้ทำไมเห็นเขียวๆ อ๋อนี่ไงพิษจริงๆด้วย มีโอกาสโจมตีออกมาเป็นพิษนะครับ ถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีอยู่ โอ้สบายสบายวันนี้ วันนี้ชิวๆเลย เหยียบกับดัก โอ้โห อัศวิน อัศวินคู่ ได้เลย เจอขี้รัวๆแบบนี้ อัศวินก็อัศวินเถอะ ติดพิษด้วย เป็นไง ในเกาะรู้สึกยังไงบ้าง มีพิษอยู่ข้างในฮะ มีพัดลมระบายอากาศไหมฮะ อะไรเอ่ย เป็นธนูนะครับ ซึ่งไม่ อ่ะลองดูแล้วกัน แต่ว่าเราไม่เอา เป็นยิง knockback แล้วก็ โอ้ knockback สามดอกซ้อนไม่เอา เราต้องการกระทานะครับ กระทานี้ค่อนข้างเอาเรื่อง ค่อนข้างเถื่อน วัดดี เท่าไหร่ละทีนี้ ยี่สิบ จัดไป เฮ้ย ปืน ปืนอะไรอะ โอ้ น่าสน กระโดดถอยหลังแล้ว ulti เป็นต่อย ต่อยอ๋อเป็นการโจมตีแบบได้เงินนะครับโจมตีแล้วเราจะได้เงินเนาะไม่เอาไม่ได้เอาเงินไปทำไมฟาร์มเอาก็ได้ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเสกเจ้าจงเป็นกบไก่เขียดกบไก่เขียด คาถานี้นี่อย่างโกงเลยอะ ชอบมากเลยติดใจแล้วนะครับคาถานี้เจออีกนี่พลาดไม่ได้แน่นอน เหยียบมา เอาเอานี่เอาเอาตัวรอดไม่ไม่ไม่เอาเก็บไว้ใช้กับบอสดีกว่าเนาะ ไม่รู้ว่าบอสจะเป็นยังไงนะครับต้องเก็บเอาไว้ใช้กับบอสก่อน รัวไปรัวไป เป็นเพิ่ม Attack สอง แรงให้ลุนรกแรงให้ทะลุนรกกันเลยทีเดียว ลบลบได้ฟาด ฟาด Hit and away ติดพิษไปสิครับ สามดอกก็ร่วงสบายสบายแบบฟินๆแต่ข้างหน้าไม่เอาเยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละ เอามาไม่ถึงมาไม่ถึงฝั่งฟันเหรอเจ้าแมงมุมน้อย จะถึงบอสยังหว่า ดิฟซ้ายดิฟขวาดิฟซ้ายดิฟขวา ดิฟซ้ายดิฟขวา ทำไมไม่โจมตีสักทีนะฮะนี่ไงติดไง body block กันเองแบบนี้ก็เสร็จพี่สิครับ มา เยอะๆอะชึบนี่ไงหลอกล่อหลอกล่อฟุต footwork ตัวเล็กไม่เอาตัวเล็กไม่เอา ตัวเล็กเดี๋ยวติดรังไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราล่อแบบฟาดเอาไม่ติดไม่ออกฟาด หลบหลบกันอย่างนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องคีไปห้าห้าสิบห้า เพิ่มคีอีกสองนะครับแหมถือว่าดูดีมีออร่ากันเลยทีเดียว อะชึบอะชึบอะชึบเกือบโดน ได้อยู่ได้อยู่ ตัวอะไรเนี่ยก็อดซิล่าเหรอก็อดซิลอตซิล่าก็อดซิล่าเดี๋ยวเก็บเงินแป๊บเก็บเงินแป๊บเอาเอา Hex ไปไหมเอา Hex ไปกินเอาไม่ติดด้วย โอ้โหเจ้าตัวนี้มีความสามารถในการต่อต้าน Hex นะครับหรือเปล่าไม่รู้แต่ลบแป๊บหนึ่ง warp อ้าวเป็นไงเจอ warp ว่าแต่เราไม่ค่อยได้ใช้ warp เลยนะเนี่ย สบายสบาย เอาให้เลือดเต็มเลยดีกว่าเลือดเต็มรู้สึกดีนะครับ เลือดเต็มหลอดแบบนี้อุ่นใจอุ่นใจอย่างยิ่ง มา สองตัวจัดไปสามตัวจัดมาจงกลายเป็นกบไก่เขียดเอายังไม่พร้อม skill ยังไม่พร้อมแฮะเอามีดไปกิน เอามีดไปกินโอ้โหปามีดก็ติดพิษแหม passive นี่มันดีเหลือเกินนะครับทุกอย่างนี่มีผลหมดเลย มีผลหมดเลยโอ๊ยอย่าอย่าเราไม่อยากติดพิษเราไม่อยากติดพิษ อ้าว จะถึงบอสหรือยัง โอ้โหเงียบสงบเรามาทีที่ป่าเงียบสงบเลยไม่เอาพิษนั่นไงพลาดเลย ทำลายแป๊บ โอ้โหพิษนี่ก็เอาเรื่องนะเลือดเราหายไปอื้อเลย น่าจะบอสหรือเปล่า โอ้ลืมลืมลืมกล่องแป๊บแอปเปิล ยังไม่บอสอีกนะครับ ได้ ไม่บอสก็ฟาร์มกันต่อไป ต้นไม้เหรอ เจอกบไก่เขียดไหม จงกลายเป็น เอ้า ต้นไม้ไม่มีผลด้วย จงกลายเป็นกบไก่เขียด กบไก่เขียด มานี่ มานี่ มาไวๆ มาไวๆ ขอรัวๆ ขอรัวๆ แป๊บหนึ่งถึงปะเนี่ย ถึงด้วย ถึงด้วย ฟาด ฟาดเข้าไป เจ้าตัวนี้นี่ ตัวอะไร ฮะ เดี๋ยว ยิง ยิงย้อยได้เหรอ เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับ คิดว่าหลบได้ชัวร์ มันไม่น่าย้อยลงมาด้านล่าง อ่ะ เดี๋ยวลองเอียงเอียง โอ้โห นี่ไงย้อยจริงๆด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา นี่เป็นระบบการยิงแบบมีระบบออโต้ นี่มัน missile ติดตามจะชัด กระสุนติดตาม กระสุนติดตาม เหยียบ ทำลายนี่แป๊บ โอ้ยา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 อย่าอย่าระเบิด ระเบิดเยอะเหลือเกิน มา สองตัวใช่ไหม จงกลายเป็นกบไก่เขียด ฟาดเข้าไป ไม่เฮก เฮกเข้าไป เอ้า อ๋อ นึกว่าหาย ตายนี่เอง นึกว่าหายจากสถานะนะครับ อย่าเพิ่งหาย รอแป๊บหนึ่ง ขออีกตัว สรามน้อย ฟาดเข้าไป ฟาดอัดหน้า สามดอกซ้อน ยังสบายสบายอยู่นะครับ เอากล้วยมาเพิ่มเลือดแป๊บ มา โอ้โอ้ย้อยย้อยย้อยนั่นไง มันย้อยมาโดนจนได้ ติดพิษเลย เอากบไก่เขียด ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม ชอบมากเลยกบไก่เขียดเนี่ย โดนใจวัยรุ่นเหลือเกิน ย้อย ย้อยอีกแล้ว ย้อยอีกแล้ว ระบบติด ได้ ได้เลย ได้เลย เอางี้ใช่ไหม ไม่หลบก็ได้ เดินอัดหน้าเลยแล้วกัน เสียเลือดไปพอสมควรนะครับ สำหรับฉากนี้ แล้วปืนล่ะ เพิ่มเลือดอีกห้า เสียงอะไรตึงๆ เหมือนตัวอะไรเดิน skill เป็นกระโดดถอยหลังแล้วก็ อู้ เอาเรื่อง แต่ว่าไม่เอา เราจะเอาเฮก เราต้องการกบไก่เขียดนะครับ แม่ ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากๆเลย เพิ่มเลือดแป๊บ เอาให้อิ่ม เอาให้เต็มที่ เสียงอะไรเดินปุ้งปังเนี่ย สงสัยเสียงบอสนะครับ map ต่อไปบอสแน่เลยอะหรือเปล่า หรือว่าเราคิดมากไปเอง นั่นไง บอสสราม ตัวมันเริ่มเลย ได้ ได้สรามก็สราม จัดไป จัดไป วิ่งก็ไปขี้สิครับ โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ ใจเย็น โยน โยนกันอย่างนี้เลยเหรอ โยนอย่างนี้โดนตัวเองแน่นอน โดน เอ้า ลืมเลย ลืมเลยว่าไม่ใช่ท่าโจมตี เป็นท่ากบไก่เขียด ไม่เอา เราไม่สนลูกน้อง เราไม่สนลูกน้อง เราจะพยายามไปถึงบอสให้ไกลที่สุด เผื่อได้เจอบอสตัวที่สามเลยครับ ต้อง save เลือดนิดนึง ต้อง save เลือดนิดนึง ใจเย็นๆ โอ้หลุด โอ้ ใครจะไปหลบได้ จะบ้าหรือ อ่ะ เอา เอาตุ๊กตาไปแทน เอา dummy ไป โอ้ เดี๋ยว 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 เยอะ เยอะไปแล้วนะครับ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว สงสัยต้องรอให้หินโดนสลามพวกนี้เนาะ อ่ะ รัวไป เอาเฮก เฮก เฮกไม่ได้ เฮกไม่ได้ ยังไม่พร้อม ปามีด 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 วิ่ง วิ่งโจมตีเลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเอายังไงแล้วเนี่ย วิ่ง วิ่ง ฟาด ฟาด อุ้ย โดน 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 ได้ได้อ้าวหันหลังให้หันหลังให้พี่หันหลังให้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเอาจบแล้วนะครับแบบนี้ช็อตสุดท้ายมันต้องสวยงามเอา เสียเลือดปะน่ะ อย่าเสียเลือดนะถ้าเสียเลือดเมื่อกี้นี่เสียใจเลยนะเรียบร้อยนะครับบอสตัวที่สองต้องบอกเลยว่า Your soul is mine วิญญาณของเจ้านะคะขอเอาไปอัปเกรดซะเถอะไอ้น้องพี่ เปิดกล่อง โอ้อะไรนั่น โอ้โหความเท่นี่มันอะไรกัน อ๋อ สองอันเหรอ อ๋อมันทับกันนะครับเมื่อกี้ คืออะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูสถานะนิดหนึ่ง โจมตีเบาลงหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเทียบอย่างนี้ดีกว่าโจมตีเบาลงหนึ่งเพิ่มเกราะเพิ่มเลือด ลดคีด้วยเอายังไงดีลองเทสดูก่อนโอ้แต่ว่าน่าสนอะ มันเท่เอาเรื่องนะครับโอ้โห เอาเรื่องอะ โอ้เอาเอายังไงดีแต่ว่ากบ อดใจไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราจะใช้วันนี้ขอกบไก่เขียดเลยครับกำลังเพลินแม่กบไก่เขียดนี่มันสุดยอด ไปฉากที่สามมีทั้งหมดห้าฉากนะครับตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้ว ดูซิว่าจะถึงหรือเปล่าดูจากสภาพไม่น่าจะถึงบอสตัวที่สามแล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ยตาเดียวตาเดียวโยนก้อนหินโยนคิดตั้นโอ้เอาโยนโดนพวกเดียวกันเหรอโอ้อย่างนี้เราก็ล่อสิล่อเดี๋ยวเดี๋ยวกบไก่เขียดเอาชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้ของพี่บอกเลยตอนนี้พี่ขอใครเก่งมาตอนไหนไม่รู้แต่ตอนนี้พี่เก่งมากพี่นี่เก่งมากตอนนี้บอกเลยตีกบตีกบตีโอ้ยทำไมอึดขนาดนี้ อึดมากเลยนะเนี่ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตาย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 เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอ้ตายแล้วไม่ถึงแล้วสภาพไม่น่าจะถึงบอสตัวที่สามนะครับแม่มันโหดเอาเรื่องเอากล้วยไปกิน โอ้ใจเย็นใจเย็น ดีนะเนี่ยเอากบไก่เขียดมาเนี่ยเอาอีกอันนึงมานี่จะได้ฟันไหมเนี่ยโอ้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 ฟาดฟาดฟาด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่กบไก่เขียดเดี๋ยวพี่เก่งตอนนี้พี่นี่ป๊อตก่อน พี่นี่หมดเวลาป๊อตใครใครเมื่อกี้ใครตีพี่เมื่อกี้ใครฮะฮะมันถึงเวลาของพี่แล้วโอ้โห บอกเลยมาให้สิบเลยให้สิบตัวให้ลุมพร้อมกันเลยเนี่ยขอขอในสภาพนี้นะไม่เอาแบบตาเดียวนะเอาเป็นกบไก่เขียดนะโอ้โอ้ยเกือบเกือบโอ้หือทำไมปลาเร็วอย่างนี้ไม่เปิดโอกาสให้หวดเลยเหรอไง เรียบร้อยนะครับทำลายแป๊บหนึ่งเผื่อมียาเพราะว่าตอนนี้ยาเราหมดแล้วเนาะ คิดว่าน่าจะไม่ถึงบอสตัวที่สามแน่เลยสภาพนี้ โหดเหลือเกิน แค่ monster ก็โหดขนาดนี้แล้วนะครับสงสัยว่าเราจะต้องฟาร์มเอา soul ไปอัปเกรดตัวละครให้โหดกว่านี้เนาะ ถ้าไม่งั้นนี่ หนักหน่วงแน่นอน มาอุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอตัวอะไรอะไม่ไม่ใช่แฮะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเห็นแต่หางเห็นแต่หางนึกว่าก็อดซิลล่าพอเห็นทั้งตัวนี่มันมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละเอาเฮกไปกินอ้าวมันก็เป็นแค่กบไงล่ะน้องเอ้ยมันก็เป็นแค่กบกบกบไก่เขียดกบไก่เขียดมันคือกบไก่เขียด รู้นี่นี่แน่เลย ตัวนี้แน่เลยอึดขนาดนี้ โอ้ใช่จริงด้วยโอ้ยเดี๋ยวโอ้หนืดหนืดเอาลื่นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนืดจะหนืดหรือจะลื่นใจใจเย็น โอ้โอ้ทั้งหนืดทั้งลื่นนะครับแหมบอกไม่ได้เลยว่าจะหนืดหรือลื่น ใจเย็นเมื่อไหร่จะหายเนี่ยหายที่เถอะมันสไลด์เกินไปแล้วตายไหมล่ะเรียบร้อยโยนออกมา โยนออกมาโยนออกมาโดนเพื่อนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ไง เจ็บเลย ขนาดมีตาเดียวยังแม่นขนาดนี้ กินยา <laughs> ยาติดพิษยาติดพิษงานงอกแล้ว เราโดนโจมตีอีกไม่ได้เลยนะครับเรานี่จะหมดแล้วนะเลือดเนี่ยปลาพวกเดียวกันนั่นไงมีตาเดียวก็เงี้ยความแม่นความแม่นต่ำปลามานั่นแหละมันต้องอย่างนั้นปลามาอีกหมดแล้วหมดแล้วพอพอไม่ต้องปลาแล้ว เลิกปลาได้แล้วเลิกปลาได้แล้ว ยังไงเรา เอ้ยเกือบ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 ไม่ทันหวุดหวิดเลย มีน้ำหยดด้วยเหรอ โดนได้ปะเนี่ยคงไม่ลื่นใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไรนะครับโอ้โหตัวมันเริ่มเลยเอายังไม่หมดอีกแล้วเหรอโกเลมนี่ขอทีหลังได้ไหมขอเจ้าตาเดียวก่อนได้ไหม ปลาโดนพวกเดียวกันสิครับนั่นแหละโอ้โหปลากันใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวปลากันสามตัวโอ้ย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 ปลากันสามตัวเลยอะเอาไงดียังไม่เฮกแล้วกันนะครับเราจะเก็บไว้เก็บไว้เฮกตัวใหญ่หรือว่าตัวใหญ่เฮกไม่ได้โอ้ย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  อย่างนี้ อย่างนี้งานเหนื่อยนะครับคิดว่าตัวละครเราน่าจะยังไม่เก่งพอที่จะมาฉากสามเนาะ มันมันโหดมันโหดมากโอ้ยโอ้โหยังเถื่อน เรียบร้อยนะครับเราได้โซมาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบหก รวมกับของเก่าที่เรามีสามสิบนะครับเพราะว่าถ้าอัพ skill อันนี้แล้วมันจะทำให้เราเก็บ soul ได้นิดหน่อยเนาะ ก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจะอัพอะไรดี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเอายาอีกขวดไหม ร้อยหนึ่งหรือว่าจะเอา soul เพิ่มจากบอส เอาเป็น soul เพิ่มจากบอสด้วยกันนะครับคิดว่าน่าจะ work กว่าเนาะเพราะว่าเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบใช้ไปหนึ่งร้อยสามสิบเหลือเศษยี่สิบก็เก็บได้พอดีเนาะเพราะว่าถ้าอัพอย่างอื่นนะครับเศษมันจะเหลือห้าสิบแต่ว่า skill เราเก็บได้แค่สามสิบมันจะหายฟรียี่สิบโอเคเอานี่แหละ จัดไปเต็มแล้วนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะ soul ได้ soul เยอะเพิ่มรัวๆโอเคคิดว่าด่านสามคงจะต้องอัพพวก damage เยอะกว่านี้นะครับไม่งั้นนี่ โดนทีนี้ตัวแทบแตกแรงเหลือเกินโอเคครับถ้างั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบสำหรับใครที่อยากจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับหรือสำหรับใครที่อยาก donate ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ